โอ้สวัสดี โอ้นี่มันแก๊งหุ่นยนต์เต้นได้นี่นะทุกคน โอ้มีพี่ แม่วัว แม่วัวเต้นได้ตีกลองได้ด้วยอ่ะ โอ้โห แม่วัวใส่ถ่านเต้นได้มีดัม โอ้ตีกลองด้วยนี่มี มีเพลงหลัก ด้วยเอา มาเลยมาฟังเพลงของแม่วัวกันนี่ตัวต่อไปเจ้า กัปตันอเมริกาอ้าว นี่กัปตันสายย่อก็มานะครับ อ้าว กัปตันของเราไม่เต้นแล้วทุกคน นี่อ้าว นอนฟังไปเลยเดี๋ยวแม่วัวเขาจะตีกลองให้ดูให้ฟังกันนะนี่ โอ้นอนกันไปเลยอ้าว ตัวต่อไปเจ้าสุนัขตำรวจ นี่ โอ้โห นี่มัน แก๊งหุ่นยนต์ใส่ถ่านเต้นได้กันโอ้โห นี่พี่ปาหุ่นยนต์ นี่ โอ้โห สบายสุดก็พี่ กัปตันอเมริกาเลยนี่มีไฟ แล้วก็เปิดโอ้โหหน้าได้ด้วย นี่ นี่ปิด โอ้โหล้มไปแล้ว โอ้โห โอเคทุกคนวันนี้แม่วัวแล้วก็สมาชิกหุ่นยนต์เต้นได้ลากันไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ